สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้พบกับคุณครูสุพัตรา แก้วทนงค์ กับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในส่วนของครูจะเป็น วิชาที่เกี่ยวกับวิทยาการคำนวณ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร ไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนของวันนี้จะเป็นการเรียนในเรื่องการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีเบื้องต้นสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆรู้ไหมว่าส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์มีอะไรบ้าง คอมพิวเตอร์นั้นมีส่วนประกอบหลักๆอยู่ 4 ส่วนด้วยกัน คือ ส่วนที่ 1 Processor Processor มีหน้าที่ประมวลคำสั่งเปรียบเสมือนสมองของมนุษย์ ส่วนที่ 2 หน่วยความจำ Memory หรือ RAM ในหน่วยความจำนี้ก็คือบอกอยู่แล้วว่าเป็นหน่วยความจำมีหน้าที่เก็บทุกอย่างที่เราพิมพ์และบันทึกลงไป ส่วนที่ 3 ส่วนของ Input และ Output Input ก็คือการส่งข้อมูลเข้าไปพิมพ์ป้อนข้อมูลเข้าไปให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วของเครื่องคอมพิวเตอร์ก็จะ Output ก็คือแสดงผลออกมา ส่วนที่ 4 สื่อจัดเก็บข้อมูลหรือ Storage Storage ก็คือเก็บข้อมูลทุกอย่างที่เราบันทึกอย่างถาวรลงไว้ในเครื่อง สามารถเปิดขึ้นมาแก้ไขหรือ ทำงานได้อีกครั้งหนึ่ง สำหรับส่วนประกอบทั้ง 4 ส่วนของคอมพิวเตอร์ เด็กๆจะไม่ค่อยเห็นส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 และส่วนที่ 4 เพราะทั้ง 3 ส่วนจะประกอบอยู่ในเคส หรือที่เราชอบเรียกผิดว่า CPU นั่นเอง ตัวนี้ก็คือเคสนะคะ ไม่ใช่ CPU แต่โดยทั่วไปคนมักจะเรียกติดปากว่า CPU ในเคสตัวเนี้ยจะประกอบด้วยส่วนที่ 1 คือ processor ตัวนี้คือ CPU ที่คุณครูบอกว่าเปรียบเสมือนสมองของมนุษย์ ส่วนที่ 2 Memory หรือ RAM หน่วยความจำนี้จะเป็นหน่วยความจำสำรอง และส่วนที่ 4 คือสื่อจัดเก็บข้อมูล Storage Storage จะเก็บข้อมูลอย่างถาวร เมื่อเราบันทึกและปิดเครื่อง เราสามารถเปิดขึ้นมาทำงานใหม่ได้นั่นเอง คราวนี้เรามาดูกันว่าในเคสเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ด้านขวามือก็จะเป็นเมนบอร์ด เมนบอร์ดก็จะมี CPU หรือ Central Processing Unit ซึ่งเป็นหัวใจหลักของคอมพิวเตอร์ มีหน้าที่ในการประมวลคำสั่งทั้งหมด Power Supply Power Supply เป็นในส่วนของการทำให้ไฟฟ้าเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์และสามารถใช้งานได้ ซ้ายมือก็จะเป็นในส่วนของ RAM Hard Disk และ CD-ROM นักเรียนเห็นอะไรบ้างคะในภาพนี้ ในภาพนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เบื้องต้นที่นักเรียนชั้นป.1 ควรที่จะรู้จัก ไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง ภาพที่1นะคะ นักเรียนเห็นเป็นจอใช่ไหม เรียกง่ายๆเลยว่าจอภาพ ในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า monitor จอภาพนะคะ ภาพที่2จะเป็นในรูปของแป้นพิมพ์ที่ทุกคนมักเรียกทับศัพท์ไปเลยว่าคีย์บอร์ด ส่วนที่3เมาส์ ทำไมถึงเรียกว่าเมาส์ เมาส์ที่แปลว่าหนู นักเรียนเห็นไหมคะ รูปทรง จะคล้ายหนู และตรงสายก็จะมีเหมือนเป็นหางของหนู เราก็เลยเรียกทับศัพท์ไปว่าเมาส์ ส่วนที่4เคส ส่วนที่5กล้องเว็บแคม และภาพสุดท้ายตัวนี้ก็คือ เครื่องพิมพ์หรือปรินเตอร์นั่นเอง เป็นอุปกรณ์เบื้องต้นที่นักเรียนชั้นป.1 จะต้องรู้นะคะ ต่อมา ทีนี้เรามาดูขั้นตอนการเปิดและการปิดคอมพิวเตอร์ มาดูฝั่งสีฟ้าก่อนนะคะ สีฟ้าจะเป็นการเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ ลำดับที่1นักเรียนต้องกดปุ่ม power บนตัวเครื่อง จะพบว่ามีไฟติดที่ตัวเครื่องและแป้นพิมพ์ ลำดับที่2กดสวิตช์ที่จอภาพเพื่อให้ภาพติดทำงานนะคะ นี่คือการเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ มีแค่2ขั้นตอน มาดูฝั่งสีชมพูหรือสีแดงกันบ้างนะคะ ฝั่งสีแดง จะเป็นการปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ ลำดับที่1นักเรียนต้องออกจากทุกโปรแกรมก่อน ลำดับที่2คลิกเลือกเมาส์ ที่ปุ่ม Start ปุ่ม Start ก็จะอยู่ด้านล่างซ้ายมือนั่นเอง ลำดับที่3คลิกเลือกคำสั่ง Shutdown ลำดับที่4จะปรากฏกรอบ Dialog Box ที่ชื่อว่า Shutdown ขึ้นมา แล้วเลือกคำสั่ง Shutdown นั่นเองนะคะ ก็มีแค่4ขั้นตอนสำหรับการปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนเรียงลำดับขั้นตอนการเปิดและการปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ โดยเติมตัวอักษรภาษาอังกฤษที่กำหนดให้ลงในช่องว่าง ไปทำกันเลยค่ะ คราวนี้นักเรียนก็ลองมาทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเรียงลำดับขั้นตอนการเปิดปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ โดยเติมตัวอักษรภาษาอังกฤษที่กำหนดให้ลงในช่องว่างให้เรียบร้อย ก่อนอื่นนักเรียนก็มาอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ A ข้อ A นะคะ ออกจากโปรแกรมทุกโปรแกรมก่อน B กดปุ่ม Power ที่อยู่บนตัวเครื่อง จะพบว่ามีไฟติดที่ตัวเครื่องและแป้นพิมพ์ C กดสวิตช์จอภาพ D จะปรากฏกรอบ Dialog Box ที่ชื่อว่า Shutdown ขึ้นมาเลือกคำสั่ง Shutdown E คลิกเลือกเมาส์ที่ปุ่ม Start และ F เลือกคำสั่ง Shutdown นักเรียนคิดว่าเราต้องเริ่มจากอะไรก่อนคะ การเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ ถูกต้องนะคะ เลือกข้อ B ก่อน ข้อ B ก็จะเป็นการกดปุ่ม Power ที่อยู่บนตัวเครื่อง จะพบว่ามีไฟติดที่ตัวเครื่องและแป้นพิมพ์ แล้วขั้นตอนที่2ล่ะคะ การเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ ถูกต้องค่ะ ข้อ C กดสวิตช์จอภาพ ในส่วนของการเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ก็มีแค่2ขั้นตอนต่อมาเป็นในส่วนของการปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ ตอนแรกเราต้องทำอะไรก่อนคะ ถูกต้องนะคะ เราต้องออกจากโปรแกรมทุกโปรแกรมก่อน นั่นคือข้อ A ต่อมาล่ะคะ เมื่อออกจากทุกโปรแกรมแล้วเราต้องคลิกคำว่า เลื่อนเมาส์ไปคลิกคำว่า Start นั่นคือข้อ E เมื่อคลิกปุ่ม Start แล้วจะมีอะไรปรากฏขึ้นคะนักเรียน ก็จะปรากฏกรอบ Dialog Box ที่ชื่อว่า Shutdown ขึ้นมาให้เลือกคำสั่ง Shutdown นั่นคือข้อ D และขั้นตอนสุดท้ายก็คือเลือกคำสั่ง Shutdown ข้อ F นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกกันทั้งหมดทุกขั้นตอนหรือเปล่า ไปดูเฉลยกันซิว่าจะตรงตามที่เราทำ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียน ถูกกันทุกข้อหรือเปล่า ถ้ายังไม่ถูกให้นักเรียนกลับไปทบทวนใหม่อีกครั้ง แล้วกลับมาทำใหม่นะคะ ก่อนจากกันวันนี้คุณครูก็มีคำถามชวนคิด ให้เด็กๆลองคิดว่าคอมพิวเตอร์กับมนุษย์เหมือนกันอย่างไรบ้าง ลองคิดกันดูนะคะเด็กๆ แล้วเดี๋ยวเรามาตอบกันในคลิปถัดไป ขอบคุณสื่อดีๆจากคิดแคนโค้ด ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนการสอนเรื่องการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีเบื้องต้น ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะเข้าใจกันหรือเปล่า หากยังไม่เข้าใจนักเรียนสามารถ กดคลิปวนดูซ้ำใหม่ได้นะคะ วันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ